สวัสดีครับ กิจกรรมบ้านอรุณนะครับ วันนี้อยู่ในช่วงของทำเนียบร้านอาหารเจทั่วประเทศ ผมอรุณวนัสบดีวงศ์จะนำท่านไปทั่วประเทศไทยเลยนะไปค้นหาร้านอาหารเจอร่อยอร่อย และวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดลำปาง จังหวัดลำปางมีร้านอาหารเจมากมาย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารเจในจังหวัดลำปาง มีชื่อว่าเหอฮวย เหอฮวยนั้นอยู่เลขที่ สองสามแปด สองถึงสาม ถนนสนามบิน ตำบลหัวเวียงนะฮะ อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง มาไม่ถูกนี่เลยครับ ตรงข้ามกับ ร้านหนังสือดวงกมลที่ลำปางนะครับ หรือโทรมาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ ห้า สี่ สาม ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด อีกครั้งนะครับ ศูนย์ ห้า สี่ สาม ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด อาหารรสชาติในแต่ละจังหวัด อาหารรสชาติในแต่ละแม่ครัวนั้นอาจจะมีแตกต่างกัน ดังนั้นท่านมีโอกาสผ่านมาทางจังหวัดลำปาง ลองแวะเข้ามาทานอาหารอีกหนึ่งรสชาติดูสิครับ และวันนี้นะครับที่มีโอกาสได้มาถึงลำปางนี้ก็จากการสนับสนุนของผลิตภัณฑ์บ้านอรุณนะครับ น้ำพริกเผาเจสูตรความสุขคนทั่วโลก เป็นผู้สนับสนุนการเดินทางครั้งนี้นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อมีโอกาสได้รับทราบว่าประเทศไทยเรามีร้านอาหารเจอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ช่วยกันช่วยกันประเทศไทยจะต้องมีร้านอาหารเจให้มากกว่าร้านอาหารคาวให้จงได้ และวันหนึ่งประเทศไทยก็จะมีแต่คนที่มีแต่บุญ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  ครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปจังหวัดต่อไปร้านต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ